ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางปราณี อินทร์โฉม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่นา พร้อมด้วยอดีตทหารพรานแสงทอง เสวิสิทธิ์ ประธานชมรมทหารพรานอนุสรณ์สถาน อาสาสมัครทหารพราน พันตรีทองแดง บุญญานุสนธิ์ นายนิคม ศรีบุญไทย กำนันตำบลหนองแม่นา ได้ร่วมการแถลงข่าว การจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล ภายใต้ชื่องาน ร่วมใจช่วยชมรมทหารพรานอนุสรณ์สถาน อาสาสมัครทหารพราน พันตรีทองแดง บุญญานุสนธิ์ ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณลานจุดชมวิวอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจะมีการแสดงของนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวยูกิ ไหทองคำ พร้อมด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชาวเขา จากโรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อ และการแสดงรำแมงกระพรุนจากโรงเรียนบ้านหนองแม่นา ทั้งนี้เพื่อจัดหารายได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสมาชิกผู้ป่วยติดเตียง เป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรธิดา สมาชิกชมรมทหารผ่านศึก เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกชมรมทหารผ่านศึก พร้อมดูแลเรื่องงานศพชมรมทหารผ่านศึก จัดเป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยทางธรรมชาติ ตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ ปูกระเบื้องเทพื้นของอนุสรณ์สถานอาสาสมัครทหารพราน พันตรีทองแดง บุญญานุสนธิ์ และจัดซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์คุรุภัณฑ์ โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของที่จำเป็นไว้ใช้ในสำนักงาน